สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
นิกกี้ ณฉัตรยอมรับจีบก้อย พร้อมจะเปลี่ยนตัวเอง โดยนิกกี้ยังได้ปล่อยคลิปล่าสุด ผมจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อมัดใจน้องก้อย พาก้อยรัชพรมาออกช่อง ยูทูบ ตัวเองอีกครั้ง พร้อมทั้งเปิดใจว่า ผมจะทำให้คุณภูมิใจ ผมจะทำให้คุณคิดว่านิกกี้โตแล้วนะ นิกกี้ไม่ใช่นิกกี้ที่เล่นๆสนุกสนานไปวันๆแล้วนะ และผมจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณด้วย และคุณจะประทับใจในตัวผมมากขึ้น และจะเห็นอนาคตของเรา และยังได้บอกอีกว่าผมไปดูสัมภาษณ์มาแล้ว เขาบอกว่าน้องก้อย ชอบผู้ชายทำมาหากิน ผู้ชายขยัน และชอบคนที่มาคอมเมนต์บอกว่าถ้าชอบแบบนี้ยาวนิกกี้ ผมจะเปลี่ยนตัวเองทำเพื่ออนาคต ให้คุณได้เห็นว่าผมมีอนาคตนะครับ นั่นเองค่ะ